ล่าสุดเราไอ้นี่ก่อนเรา ลองคลอดธรรมชาติ
อืม
ลองคลอดธรรมชาติ
ฮะ
ดิเนโรค่ะคนที่สอง
คนที่
คนที่
เออ
สอง
สอง
เออ
แล้ว
คนแรกเราเรา C-section
เออ
เออ
เลยคนที่สองเราเราพยายามจะ
แล้วเขาเห็นดาแบบ
เจ็บปวดเออ
ไม่ไหวในห้องคลอดอ่ะ
yeah
สิบเจ็ดชั่วโมง
โอ้โห
อืม
อ่าฮะเขาก็พูดแล้วว่าอะไรนะ ยูบอกว่ายูไม่อยากเห็นไอเจ็บ
ใช่มันแบบทรมานแบบเห็นเขาทรมานแบบ ผมรู้ว่าเขาเขาแบบคนแข็งแรงมากคนที่แบบอดทนมาก
เอออืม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 
ทน
แต่ถ้าเขาบอกไม่ไหวละจริงไม่ไหวจริงรู้เลย
อืม
เออ
รู้เลย
เออเออ
รู้เลยว่าแบบไม่ไหวแล้ว
ท้องที่สองเราพยายามค่ะเราพยายามจะคลอดธรรมชาติเพราะว่าจะได้กลับไปเล่นกับลูกคนแรกเร็วๆดาก็คิดแค่นั้นดาก็บอกคุณหมอแล้วคุณหมอก็ดูแลสุขภาพทุกอย่างบอกคุณดาพร้อม
อืมอืม
อืม
แต่น้องตัวใหญ่นะคุณหมอก็พูดแค่นี้
อืม อืม
อืม
เอ่อดาก็บอกลองค่ะคุณหมอเอ่อ ทุกอย่างผ่านไปตามธรรมชาติทุกอย่างน้ำเดินตีหนึ่งเข้าโรงพยาบาลตีสามแอดมิดเรียบร้อยนอนรอเปิดเปิดช่องคลอดเปิดอะไรปกติตามที่แบบ
อื ม
อืม
ในสูตรที่เราอ่านเลย
อ่า
สุดท้ายการเบ่งเกิดขึ้นประมาณช่วงห้าโมงเย็นไม่ได้กินข้าวนะพี่ตั้งแต่ตีหนึ่ง
อืม
เมื่อวานอะ
อืม
ถึงห้าโมงเย็น
จนถึงห้าโมงเย็นอีกวันอืม
ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวผ่าตัดด้วย
หิวก็หิวเนาะ
อืม
ใช่มันเหมือนแบบข้างในลมมันจะไม่มีละมัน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 อยู่ได้เพราะน้ำเกลือกับน้ำมะพร้าวเสร็จปุ๊บเราก็แบบ
อืมอืม
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปดาบอกคุณหมอคือดารู้สึกว่าลมข้างในมันแบบคือธาตุข้างในมันแบบมันแหลกเหลวแล้วอ่ะ
มันมันมันจะสลายไปหมดแล้ว
ใช
อืม่
อย่างเงี้ยค่ะก็ถึงตัดสินใจ หนึ่งทุ่มเข้าห้องผ่าตัด
ผ่าตัด
อืม
ตีหนึ่งถึงหนึ่งทุ่มอีกวันหนึ่ง
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นประสบการณ์ของการเป็นแม่ ที่
อืม
<laughs> ที่แบบเขามาบอกว่าแบบ โคตรทรมานเลย
คือเดนิสก็เห็นทุกๆ
อืม
เห็นเลยผมอยู่ข้างแล้วข้างเขาตลอดแล้วก็เอ่อ
moment
hold hand เขาแบบบอกเขา do it okay baby come on go go push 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 you got it you got it แล้วแบบหน้าแบบแดงแบบจะแบ่งไง
พุชจนเขาไม่มีแรงจะพุ
ร้องไห้ไหมตอนนั้น
ใช่
ชแล้วอ่ะ
มันไปถึงร้องไห้
เกือบแล้วเกือบแล้วครับผมพยายามจะไม่ฮะไม่
เออเออ
โชว์เขาด้วยว่าว่าผมโอเคแบบ you know แต่แต่จริงๆข้างในมันมันเจ็บไม่อยากให้แฟน
เออ
you know เจ็บ
อืม
เราสุดๆเลยใช่ใช่
มันเจ็บจริงๆมันเจ็บทรมานมากนะ
เป็นห่วง
ทรมานจริง
เออ
ด้วยไงเป็นห่วงไม่อยากให้เขาเจ็บอะเนาะเออ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เออ
ตีท้ายครัว